บรรยากาศก่อนกลับบ้านครับ ก็ เล็มหญ้าเพลินๆ ไม่ค่อยอยากจะกลับครับช่วงนี้ อากาศช่วงเย็นๆนี่อากาศดีครับ ซึ่งมันก็เป็นเวลาที่ควายเขาจะเล็มหญ้านะครับ เพราะกลางวันอากาศร้อนครับเขาส่วนใหญ่เขาจะนอน ส่วนใหญ่จะแช่น้ำนะครับ แต่ก็เดี๋ยวต้องพากลับแล้วครับ ค่ำแล้วนะครับผม ช่วงนี้ก็เลี้ยงง่ายหน่อยครับ มีเวลาว่างพอสมควร เพราะว่า ได้เอามาปล่อยในทุ่งนาแล้วก็ได้ล้อม ลวดไฟฟ้านะครับ ก็ช่วยได้เยอะครับลวดไฟฟ้า แต่ก็ต้องมาคอยมาดู เป็นระยะ เพราะว่า มันมีควายของ คนอื่นเขาก็เลี้ยง ข้างๆกันนะครับ พื้นที่ติดกัน บางทีก็อาจจะมาหยอกล้อกัน ทำให้ ลวดมันขาดแล้วก็ควายเราออกไป ทำลายข้าวของทำลายพืช ผักที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้นะครับ เพราะว่าผมเคยแล้วนะครับ ปีนี้1รอบแล้ว2รอบ ปีนี้2รอบแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นควายของคนอื่น เพราะว่าควายของคนอื่นเนี่ยมาเล่นกับควายผม แล้วทีนี้ ควายของคนอื่นเขายังไม่เคยโดน ลวดไฟฟ้านะครับ ยังไม่เคยโดนช็อต เขาก็จะมา ทำให้คอกทำให้ลวดมันขาดนะครับ พอลวดขาด ควายที่คอกนะครับ มันก็จะออกไปข้างนอกนะครับ พอออกไปเสร็จปุ๊บบางทีมันโดนจังหวะที่ผมไม่ได้ มาดูนะครับ ไม่ได้แวะมาดู ผมไม่ได้ อยู่ตลอดนะครับ ประมาณวันหนึ่งก็จะประมาณมาประมาณ 3-4 ครั้ง มาดูนะครับ มันก็จะบางทีจังหวะที่เรา จังหวะที่เขาออกแล้วเราไม่ได้มา มันก็จะไป กินพวก พืชผักที่ เพื่อนบ้านเขาปลูกไว้นะครับ โดนไปรอบนึง จ่ายตังไปรอบนึงแล้วครับ <laughs> นะครับคือปัญหา แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คอยมาดูบ่อยๆ แล้วควาย ข้างเคียงที่เลี้ยงเขาก็ เริ่มชินแล้วครับ เริ่มรู้แล้วว่าลวดมันมีไฟเขาก็จะไม่มาใกล้ ไม่มาเล่นกันใกล้ๆแล้วนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนละ เริ่มรู้ละว่ากลัวโดนช็อต โอเคครับผม บรรยากาศช่วงเย็นๆครับ พาควายกลับบ้านละ นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับ เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับผม เลี้ยงแบบลดต้นทุน คนทุนน้อยก็เลี้ยงแบบนี้แหละนะครับ มาสภาพไหนก็กลับสภาพนั้น <laughs> นะครับ ไม่เคยได้อาบน้ำหรอกครับ ไม่เคยได้โดนแชมพู เหมือนคนอื่นเขานะครับ ไม่ได้เลี้ยงแบบปานี่ครับ เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ แต่ก็มีแปลงหญ้าครับ ผมมีแปลงหญ้าช่วงหน้าแล้งไม่ได้ตัดให้กินเพราะว่าแปลงหญ้าไม่ได้รดน้ำนะครับ ก็มีหญ้าธรรมชาตินี่แหละครับ ช่วยไว้ โอเคครับผม บรรยากาศประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ